พาคุณผู้ชมไปที่สสจจังหวัดยโสธรนะคะเพิ่นรณรงค์ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองนะคะให้เริ่มจากบุคลากรสุภาพสตรีของส่วนราชการค่ะที่ห้องประชุมบังไฟโกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรนะคะนางสุวรรณีแสนสุขค่ะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองด้วยวิธี เอช พี วี ดี เอ็น เอ Testing นะคะโดยมีบุคลากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรเทศบาลยโสธรและก็สำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรเข้าร่วมงานค่ะสำหรับกิจกรรมรณรงค์ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองนะคะเริ่มจากการให้ความรู้เรื่องมะเร็งปากมดลูกนะคะชมวิดีโอสาธิตการเก็บสิ่งตรวจด้วยตนเองและก็การแสดงสาธิตการตรวจคัดกรองด้วยตนเอง จากนั้นผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะเพิ่นกะจะมอบนะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะรับมอบชุดตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองหรือว่า เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test นะคะเพื่อตรวจคัดกรองโดยมีบุคลากรสุภาพสตรีจากหน่วยงานราชการอายุ สามสิบถึงหก ปีเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าสิบ คนนำกัน ในส่วนของนางสุวรรณีแสนสุขนะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรเพิ่นก็บอกเพิ่มเติมค่ะว่ามะเร็งปากมดลูกนะคะคือสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของผู้หญิงไทยค่ะเพราะว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะรู้โตและก็พบแพทย์ในระยะที่ลุกลามไปแล้วนะคะทำให้การรักษาบ่ทันท่วงทีแต่จะให้ดีกว่าบ่ จะรักษาทันกว่าบ่ถ้าเกิดว่าใส่วิธีตรวจแบบเจาะลึกระดับ ดี เอ็น เอ นะคะโดยเทคนิค P ด้วยเทคนิค เอช พี วี ดี เอ็น เอ Testing นี่แหละค่ะที่สามารถค้นเชื้อ เอช พี วี ได้อย่างแม่นยำตั้งแต่ระยะแรกนะคะก็เฮ็ดให้สามารถที่จะรักษาได้ทันท่วงทีก่อนที่เชื้อจะลามไปไปพัฒนาเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะซึ่งการรณรงค์นะคะเริ่มจากบุคลากรสุภาพสตรีหน่วยงานราชการก่อนค่ะ จากนั้นจะเป็นกลุ่มสตรีประชาชนทั่วไปนะคะที่มีอายุระหว่าง สามสิบถึงหกสิบ ปีเพิ่นจะให้มีการให้ความรู้การสาธิตการตรวจด้วยตนเองนะคะให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและการตรวจด้วยตนเองถ้าเกิดว่ามีข้อจำกัดมีข้อควรระวังนะคะ ตรวจด้วยตนเองแต่ว่าจะมีข้อจำกัดและก็ข้อควรระวังก็คือหนึ่ง ต้องบ่ตรวจภายในมาก่อนนะคะต้องบ่ตรวจภายในมาก่อนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเพราะว่าอาจจะมีสารหรือว่ามียาปนเปื้อนอยู่สองต้องบ่มีการใส่ผ้าอนามัยชนิดสอดหรือครีมยา ที่ใส่ทาช่องคลอดนะคะหรือว่าอื่นๆอย่างน้อยกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงสามห้ามล้างหรือทำความสะอาดในช่องคลอดภายในสี่สิบแปดชั่วโมงมาก่อนก่อนตรวจนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปล้างไปทำความสะอาดนี่อาจจะเฮ็ดให้เซลล์เหลือให้ตรวจ กาสิตรวจบ่แม่นยำนะคะ และก็สี่งดการมีเพศสัมพันธ์ก่อนมาตรวจนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ห้าบ่ตรวจหากมีประจำเดือน และก็หก ห้ามใส่เก็บตัวอย่างจากช่องคลอดระหว่างการตั้งครรภ์มาหรือภายใน สาม เดือนหลังจากคลอดบุตรนะคะ หรือผู้ใดที่สงสัยนะคะ ในข้อห้ามที่บอกไปนี่แหละ หรือมีข้อสงสัยอื่นๆเพิ่มเติมกะสอบถามรายละเอียดนะคะ ที่สาธารณสุขจังหวัดยโสธรค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง สาม สาม ค่ะ ก็คือเพิ่นมี